สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมเชฟบิวคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิพามากินบักขามนะครับ นี่บักขาม บักขามอ่อนนะครับ มันดกเต็มต้นเลยครับ ผมก็เอามากินเบิ่งนะครับ นี่ครับ ก็แจ่วครับ แจ่วเอ้ยพี่น้อง แจ่วข้นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมเด้อครับเด้อ ก็กดแชร์นั่นล่ะครับ ก็เริ่มลงมือกินเลยนะครับ แซ่บๆครับ โอ้ย มะขามอ่อน โอ้ย พี่น้อง ซดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดๆครับ โอ้ย นี่ก็อยู่บรรยากาศทุ่งนาคือเก่า หลังบ้านครับ แซ่บๆครับนี่ แซ่บครับพี่น้อง ขามอ่อนนะครับ ขามอ่อน โอ้ย แซ่บดีพี่น้อง เปรี้ยวพี่น้อง โอ้ย แซ่บครับ แซ่บคือเก่าครับ เปรี้ยวแซ่บคือเก่าครับ ทำยังไง เนาะ พี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆคือเก่าเนาะ เบิ่ง แซ่บๆครับนี่ แซ่บมากครับ โอ้ย นี่ครับ แซ่บๆคือเก่าครับ นะครับเนาะ ส้มครับ เด็ดๆ นี่ หน่อยๆครับ หน่อยๆนะครับ แซ่บคักพี่น้อง โอ้ย เผ็ดๆ เอาอันนี้มันออกครับ นี่ครับ ฮ้อนแน่ครับ อบอ้าว มื้อนี้ฝนตกไปเมื่อกี้นะครับ ฝนรินนะครับ ฝอยๆ ครับ นี่ครับ เด็ดตุ้ยครับ นี่ครับ แซ่บครับพี่น้อง ซดแหน่เด้อพี่น้อง ซดแหน่เด้อครับนี่ พี่น้องบ่เห็นนะครับ นี่ครับ ซดแหน่เด้อ น้อยๆ ครับ แซ่บครับ แซ่บ ส้มแฮงครับ ว้า ส้มครับ ส้ม ส้มคักส้มแน่ อ่อนๆ เนาะ มันก็ลมพัดเย็นๆ อบอ้าว แซ่บๆ คือเก่าครับ แซ่บๆ ว้าย ส้มคัก ส้มครับ ส้มๆ เนาะครับเนาะ ส้มๆ บักขามอ่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์